หากมองฉันไม่ถึงหัวใจ เธอจะรู้
คุณหมอหนูมีเรื่องจะบอก
คุณวิมีอะไรว่ามาเลยครับ
คุณหมอหนูอะสลับร่างกับคุณผู้หญิงอะคุณวิกันดา ฉันไม่ใช่ภรรยาคุณฉันไม่ใช่คุณวิกันดาฉันไม่ใช่เมียคุณ ผัวฉันชื่อพี่วันชัย ได้ยินไหมผัวฉันชื่อพี่วันชัย
แก้วเก้าที่ไหนฉันไม่ใช่แก้วปล่อยฉันสิเชื่อฉันสิวันนี้ไม่ใช่ตัวฉันตัวฉันเนี่ยอยู่ห้องโน้น
ฉันไม่ได้ชื่อแก้วตา
ฉันชื่อวิการ
หมอจ๊ะเรื่องที่หนูพูดให้หมอฟังคราวที่แล้วอะ ที่หนูบอกว่า หนูไม่ใช่คุณวิกันดา หนูไม่แน่ใจอะ ว่าที่หนูบอกหมอไปอะหมอจะเชื่อหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วนะหนูไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ หนูว่าปกติดีแล้วหนูก็จำได้ทุกอย่างด้วย
คุณวิ ผมจะช่วยคุณให้ได้ ผมต้องรักษาคุณให้หาย
ไอ้หมอบ้านมันทำอะไรแต่เช้าอ่ะ
พ่อเทพบุตร เออ ไม่ทราบว่ามาหาใครเหรอคะ
คุณวิการอยู่บ้านไหมครับ
อ๋ออยู่ค่ะ แล้วจะให้เรียนว่าใครต้องการพบเหรอคะ
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครผมไม่เคยเห็นคุณมาก่อนนะ
อ๋อ คืออย่างนี้ค่ะ ดิฉันนะคะชื่อวรช่องค่ะ เป็นเลขาส่วนตัวของคุณสายสวัสด์ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ
ผมหมอสกลครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
นางละช่อง จะไปไหนก็ไปไป
สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะ คนใช้ใหม่นะคะ ไม่ค่อยจะรู้กาลเทศะหรอก คุณหมอมานานแล้วเหรอคะ
อ๋อเพิ่งมาถึงได้สักครู่ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวป้าไปเชิญคุณหนูมาให้
อ๋อได้ครับ
เชิญคุณหมอข้างในเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ผมดีใจนะครับที่คุณวิไม่เป็นอะไร แต่เวลาคุณวิจะไปไหนทำไมคุณวิไม่บอกผมก่อน คุณวิรู้หรือเปล่าว่าผมเป็นห่วงคุณวิมากแค่ไหน
ค่ะ
คือ ผมหมายถึงว่า ผมเป็นหมอรักษาคุณวิไงครับ เวลาคุณวิจะไปไหนช่วยบอกผมก่อนได้ไหมครับ เป็นหมอก็ต้องเป็นห่วงคนไข้เป็นธรรมดานะครับ
ขอโทษนะคะ คือว่าหนูอะ คือ ฉันอยากไปทะเลนะคะ ก็เลยตัดสินใจไปก็เลย ไม่ได้บอกใคร
แต่คุณวิยังไม่หายดีนะครับ คุณวิต้องดูแลตัวเองมากกว่านี้นะครับ ช่วงนี้ถ้าไม่จำเป็นคุณวิอยู่บ้านนะครับไม่ต้องออกไปไหน
ฉันสบายดีค่ะ คุณหมอไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ถ้าอย่างนั้นผมก็สบายใจครับ หลังจากนี้ผมต้องนัดคุณวิไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนะครับ ผมจะได้มั่นใจว่า อาการของคุณวิหายแล้วครับ
ค่ะ
ถ้ายังไงผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้คุณหมอคุณหมอคุณหมอ
ครับ
แก้วตานะคะ แก้วตาเขา กลับไปที่บ้านแล้ว คุณหมอจะไม่ลองแวะไปดูหน่อยละคะ
ก็ได้ครับ
นะคะดีค่ะถ้างั้นรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวฉันไปเขียนแผนที่มาให้
เชิญครับ
ค่ะ
อุ้ยคุณวิครับคุณวิครับ คุณวิครับ คุณวิเจ็บตรงไหนไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่เจ็บเลย
แน่ใจนะครับ
ค่ะ ไม่เจ็บเลย ขอโทษค่ะ ถ้างั้นคุณหมอรอแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ
นะคะเดี๋ยวมา
ครับ คุณแก้วตาครับ คุณแก้วตาครับ มีใครอยู่บ้านไหมครับ คุณแก้วตาครับ
ค่ะ เอ้า
สวัสดีครับ
คุณหมอ มาได้ยังไงคะเนี่ย
อ๋อ พอดี
เชิญขึ้นในบ้านก่อนแล้วกันนะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณมากครับ โอเคเรียบร้อยครับ
เอ๊ะ ว่าแต่คุณหมอทราบบ้านฉันได้ยังไงอะคะ
อ๋อพอดีผมไปแวะไปเยี่ยมคุณวิการดามาครับ เธอเลยเขียนแผนที่มาให้ผมมา
แล้วคุณวิการดาเป็นยังไงบ้างคะ
เธอสบายดีครับ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรอะคะ
แต่ผมยังเป็นห่วงเขาอยู่ดีครับ คุณวิยังไม่แข็งแรงดี ผมยังไม่อยากให้เขาออกไปไหนเลยครับ
คุณหมอนี่ดีจังเลยนะคะ เป็นห่วงคนไข้ทุกคนเลย
มันเป็นหน้าที่ของหมอทุกคนอยู่แล้วครับ แต่สำหรับคุณวิการดา
สำหรับคุณวิการดา ทำไมเหรอคะ
คือ
คืออะไรเหรอคะ
อุ้ย
อุ๊ย
คุณเป็นอะไรไหมครับ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ตายแล้วเปียกหมดเลย
คุณเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ถ้ายังไงช่วงนี้ผมจะนัดคุณกับคุณวิการไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลบ่อยขึ้นนะครับ ผมจะได้แน่ใจว่า คุณทั้งสองคนหายเป็นปกติแล้วครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่ะ คุณหมอคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณหมอทราบข่าวเกี่ยวกับคุณวิการดาอย่าลืมรบกวนโทรบอกฉันด้วยนะคะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
คุณหมอเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วรถคุณหมอจอดอยู่ที่ไหนเหรอคะ
อ๋อจอดอยู่หน้าปากซอยครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินไปเองครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
หมอสกลเหรอคะ
แต่พอดีหันข้างมากไปหน่อยแล้วก็เลยเห็นหน้าไม่ค่อยชัด
นี่สายคิดอยู่แล้วเชียวนะคะว่าหมอเนี่ยต้องคิดอะไรกับคุณวิแน่ๆแต่สายไม่คิดเลยว่ามันจะกล้าทำขนาดนี้ต่อหน้าคุณน่ะ
ไอ้รูปนี้ก็แค่คุณวิสะดุดพรมหกล้มแหละและไอ้หมอนั่นมันก็เข้าไปช่วยแค่นั้นแหละ
นี่หมายความว่าเขาแค่ไปช่วยรับคุณวิตอนที่คุณวิหกล้มเหรอคะ
แล้วผมก็ถ่ายไว้ทันพอดี แต่ผมกลัวว่า ไอ้รูปนี้มันจะใช้ประโยชน์ไม่ได้ในศาลนะสิ เพราะถ้าเกิดขึ้นศาล แล้วสองคนนั้นก็อ้างว่าเขาสะดุดหกล้ม แล้วหมอเข้ามาช่วยทันพอดีเนี่ย เรื่องมันก็จบ
แล้วจะต้องทำยังไงอะคะ ต้องให้ได้รูปขนาดไหนมันถึงจะใช้ได้
ต้องเป็นรูปที่ เห็นจะจะคาตา คดีหย่าเพราะมีชู้มันถึงจะมีน้ำหนัก